ที่สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกนะครับมีรายงานข่าวว่าตอนนี้หัวรถจักรชำรุดนะครับไปได้แค่สถานี เขาหัวควายก็เลยถอยกลับมาแก้ไข กลับมาเปลี่ยนหัวนะครับได้คุณปู่สี่ศูนย์สามสามน่าจะ เอาคุณปู่ไปแทนนะฮะ กำลังติดเครื่องเดี๋ยวรอดูว่าใช่หรือเปล่า คุณปู่ยังแจ๋วช่วยได้ทุกสถานการณ์นะเดี๋ยวรอสี่ศูนย์สามสามมาพ่วงหัวกระบวน มีปู่สี่ศูนย์สามสาม ไม่แน่ใจว่าจะไปช่วย หนึ่งหกเจ็ดเสียที่แถวชยาก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะพาสี่สี่เจ็ด ลงใต้ไปเลยทีเดียว นี่ปู่สี่ศูนย์สามสามถอยมา ปะทะสี่สี่เจ็ดลงใต้ฮะเหรียญตอนนี้ก็ นิดหน่อยครับพอเป็นกระแส ตอนนี้ได้สี่ศูนย์สามสามมา พาไปเที่ยวสุไหงโกลกพา ปู่พาไปเที่ยวแทนเดินทางปลอดภัย ออกจากสุราษฎร์แล้วนะฮะเวลาต้นทางตอนนี้แปดโมงครึ่งประมาณนี้ ผู้โดยสารเอื้อม หลับแล้วหลับอีกนะ สุราษฎร์โกลกครับ แต่น่าจะไปได้แค่ยะลาหรือเปล่า เพราะว่าน้ำท่วม ออกสุราษฎร์ไปแล้ว เดี๋ยวรอเขาวัวควายสถานีถัดไป เนี่ยข้างหน้าโค้งมันจะสวยนิดนึงฮะ แล้วก็ความเร็วรถจะไม่